โอ้สวัสดีครับนี่ครับผมสำหรับวันนี้ครับอ่าเรามารีวิวกันต่อครับกับลาย 30mm นะครับ โดยที่วันนี้ครับเราจะมารีวิวหุ่นของ อี ไฟ กันบ้างครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งด้วยนะที่ออกมาในซีรีส์ก็คือเจ้านี้ครับ eexm-17 Alto นั่นเองครับผมอ่าโดยที่ตัวที่ผมเลือกมาวันนี้ครับก็จะเป็นสีเทานะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเท่ที่สุดแล้ว แล้วก็สีเนี่ยดูทรงพลังที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับกับ 30mm Alto นั่นเองครับผม โอเคก่อนอื่นเราดูที่กล่องกันก่อนครับอันนอกครับว่า Alto สีเทาตัวนี้ครับเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะ ก็คือออกมาไม่ไกลไม่ไกลจากตอนนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย Alto เป็นสีเทานะครับ แล้วก็มีสีแดงสีเหลืองอะไรพวกนี้ ซึ่งผมไม่ถูกใจเลยจนกระทั่งตัวสีเทาออกมาเนี่ยผมถูกใจมากนะครับ แล้วก็จัดมาเรียบร้อย จะเห็นว่าเพิ่งออกปี สองพันยี่สิบ เองนะครับ อ่า โดยที่หน้าปกครับก็จะเป็นสีเทาล้วนเลยนะ ซึ่งโอเค ตรงหน้าปกตรงนี้มันไม่ค่อยเท่หรอก แต่ผมไปสะดุดตาตอนมัน action อยู่ตรงนี้ครับที่รู้สึกว่าเออ มันเท่ สีเนี่ยมันค่อนข้างเข้านะ และดูเป็นแนวเหมือนกับตัวไว้รบกลางคืนอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งแบบเท่เลย เท่มากเลยนะ แล้วก็นี้จะเห็นว่ามี part เสริมนะครับ เป็น part เสริมตรงเอวตรงไหล่นะครับ แล้วก็เจ้าตัวตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากลายเป็นกันดั้มไปเลยนะอืมเป็นกันดั้มไปเลยนะครับ ซึ่ง part นี้เนี่ยโอเคผมค่อนข้างสนใจเลยนะ แต่น่าเสียดายที่ตอนไปที่ร้านครับ part นี้หมดพอดีนะ ผมเลยซื้อ part อื่นมาแทน เดี๋ยวเอาไว้ดูวันหลังนะว่าเป็น part อะไรนะครับ โอเค ส่วนข้างๆกล่องครับ ก็แน่นอนครับ ลูกเล่นเหมือน 30mm ทุกอย่างนะครับ ข้างหน้าข้างหลังเหมือนทุกตัวเดะ มีเบ้มาให้ เอาเบ้ใส่หัวได้ มีอาวุธให้สองอย่างคือ submachine gun แล้วก็ knuckle นะครับ อ่า อันนี้ก็คือมาตรฐานเนอะ แล้วก็นี่ครับ สามารถโมได้ อันนี้เป็นแบบ customize ที่เขาทำให้ดูนะว่าโอเค ติดแบบไหน ซึ่งนี้ดูจะเป็นแบบ อ่า น่าจะเป็นแนวแบบใช้บุกโจมตีฐานนะครับ ติดตั้งเกราะค่อนข้างหนักนะ มีเป้าสำหรับซูมไว้ ติดตั้งปืนกลติดตั้ง missile pod นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นแบบตัวเกราะหนัก ซึ่งแบบนี้เนี่ยค่อนข้างโดนใจผมเลยนะครับ อืม โอเคครับ อ่า ซึ่ง Alto ครับ ตามที่ระบุไว้ใน manual นะ เจ้าตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่นพัฒนาต่อจากเจ้าตัวโพต้าโนวานะครับ เพราะว่ารหัสเนี่ยคือ สิบเจ็ดนะจะมากกว่านิดนึงนะครับ ทำให้มีความแข็งแกร่งกว่าเล็กน้อย แต่ว่าข้อเสียเหมือนจะเป็นอยู่จุดที่ว่าอาวุธของ Alto ค่อนข้างจะ fix นะครับ จะต่างกันนิดนึง พูดง่ายๆคือโมยากนั่นแหละ ซึ่งผมก็ไม่รู้กันนะว่าทำไม แต่ว่า manual มันเขียนไว้ประมาณนั้นนะโอเคครับ นี่มาดูของข้างในกันดีกว่าครับ อย่างแรกเลยก็เป็นตัว Alto สีเทาครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันเท่มากนะครับตัวนี้ สีนี่คือเท่จริงๆ แล้วก็สามารถเหน็บปืนกลไว้ข้างหลังได้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีนี่มาให้ปื้ตัวเป็นสนับมือนะครับ แล้วก็ตัวเบนะครับ ซึ่งเบนี่ค่อนข้างน่ารักนะครับ น่ารักกว่าเบของโปตาโนวาอีกแล้วเป็นสีขาวนะครับ อ่า โดยที่ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยม ซึ่งจะเหมือนกับตัวของอัลโต้นะครับ ที่ออกในรูปทรงสี่เหลี่ยม ส่วน knuckle ครับก็จะต่างกันเล็กน้อยตรงที่ว่าของตัวพอตโพตาโนวาครับจะเหมือนกับเป็นสนับมือไว้ต่อยเนอะอันนี้จะเป็นเหมือนกับเครื่องช็อตไฟฟ้าอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ โอเค ส่วนอาวุธปืนครับแน่นอนครับว่าต่างโดยสิ้นเชิงครับปืนของอัลโต้ครับปกติของโพตาโนวาเนี่ยเหมือนกับจะมีตัวที่เป็น magazine เนอะแล้วก็ถอดข้างหน้าได้แต่ว่าของอัลโต้ครับมันจะต่างกันตรงที่ว่าสามารถเปลี่ยนรูปแบบของลำกล้องได้ครับอ่า แล้วก็สามารถถอดชิ้นส่วนข้างหน้าออกมาได้แบบนี้นะครับซึ่งอาวุธตอนไปเนี่ยร้านบอกว่าหมดนะครับให้รอประมาณอาทิตย์นี้นะจะมีของเข้ามาซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยรับรองว่ามีของเด็ดมาแน่นอนนะครับอ่าแค่นี้คือเป็นก่อนที่นี้มาดูของตัวหลักกันดีกว่าก็คือ อัลโต้สีเทานะครับซึ่ง ดีไซน์อย่างแรกคือเหมือนจิมนะแต่ถ้าสังเกตกันดูดีๆครับตามันเป็น mono eye นะครับเพราะงั้นเจ้านี่คือหุ่นรบ mono eye นะครับไม่ใช่หุ่นรบไฟเซอร์แต่อย่างไรเพราะงั้นรสนิยมดีมากนะครับตัวนี้แต่ว่าโดยรวมเขาถือว่ารูปร่างออกแบบมาได้ยอดเยี่ยมนะคือตัวโพต้าโนวาจะเน้นเป็นทรงกลมแต่เจ้านี่จะเน้นเป็นทรงเหลี่ยมมากกว่านะครับแล้วก็เป็นเหมือนของหุ่นไฟสหพันธ์นะครับ โดยที่ตอนมันออกมาตอนแรกเนี่ยผมไม่ชอบหรอกแต่พอเป็นสีเทาเนี่ยอย่างที่บอกครับมันเท่มากเลยแล้วหุ่นตัวนี้ก็ไม่ใช่สีเทาอย่างนี้มันเป็นสีเทาตัดกับขาวนะถ้าไม่เหมือนกับมันมีความเงามากยิ่งขึ้นนะครับทำให้หุ่นเนี่ยดูแบบดูทรงพลังครับดูเรียกได้ว่าแบบ ยังไงดีอะดูเป็นของหน่วยรบพิเศษอะไรประมาณนั้นเลยนะครับอ่าไม่ใช่แบบสีขาวดาดทั่วไปเนอะแล้วก็อีกจุดที่ผมชอบของอัลโต้ตอนต่อก็คือตอนเราถอดหน้ากากออกมาครับ หน้าตาภายใต้หน้ากากอัลโต้นี่คือ เท่มากครับอันนี้หน้าตาเท่มากนะมันดูแบบเออไม่รู้จะใส่หน้ากากไปทำไมนะครับโอเคใส่กลับก่อนทีนี้เรามาดูจุดขยับอัลโต้ดีกว่าครับจุดขยับครับต่อว่าเหมือนกับโพต้าโนวาทุกอย่างเลยแต่ว่าตรงไหล่จะมาก็เล็กน้อยหัวครับสามร้อยสิบองศาชึบไหล่ หมุนได้แบบนี้ครับแล้วก็เอาขึ้นได้แต่ว่าของอัลโต้ครับข้อเสียคือ part ตรงนี้กับ part ตรงนี้ครับมันไม่ลึกเท่าของโพต้าโนวาทำให้เวลาดึงขึ้นแบบนี้ครับจะหลุดได้ต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็ไหล่ของอัลโต้ครับค่อนข้างกว้างกว่าทำให้การขยับแขนไปมาแบบนี้ครับทำน้อยกว่าอันนี้คือข้อเสียของอัลโต้นะครับแต่แลกมากับขาที่สมดุลกว่านะครับโอเคขยับแขน เหมือนกันครับหมุนแขนเหมือนกันเป๊ะนะครับข้อมือได้เหมือนกัน นะครับบิด ประมาณนี้นะครับอัลโต้บิดเอวครับตามสบายเนาะได้แบบนี้เลยหมุนจุ๊บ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 แบบนี้ได้นะครับเตะไปข้างหน้าได้เยอะมากครับเตะไปข้างหลังได้สุดเช่นกันนะครับเตะไปข้างๆครับอ่าอันนี้จะได้มากกว่าโพต้าโนวานะครับเนื่องจากตรงเกราะตรงเอวเนี่ยจะแทบไม่มีเลย เข่าครับเก้าสิบไม่ใช่เก้าสิบสิหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับพอดีเป๊ะเลยเนาะแล้วก็หมุนขาได้แบบนี้หมุนข้อเท้านะครับเพราะงั้นเนี่ยก็คือ โพต้าโนวาเนี่ยตัว mono eye ของมันหุ่นซีออนนะครับจะขยับในส่วนของด้านบนได้ดีกว่าส่วนโพต้าโนวาครับข้อดีคือขยับท่อนล่างได้ดีกว่ามากๆนะครับอ่าจุดขยับอะไรเนี่ยมันเรียกได้ว่าแบบ มาทำท่ากังฟูทำท่าบู๊อะไรได้เต็มที่นะครับสามารถเอาเป็นหุ่นเต้นแอโรบิกได้เลยดูเป็นหุ่นรบระยะประชิดนะครับพอทำท่านี้เนี่ยอ่าก็คือสามารถทำท่าแปลกๆได้นั่นแหละนะครับอ่า ต้องบอกว่าจุดขยับของ 30mm เนี่ยทำได้ดีเช่นเคยนะครับไม่มีจุดไหนเลยที่เรียกได้ว่าไม่ดีนะสำหรับจุดขยับส่วนอาวุธครับมามาใส่กันปืนครับใส่เข้าไปได้เลยชึบ ซึ่งปืนของ Alto ครับจะเห็นว่ามันมีจุดตรงนี้อยู่ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมสงสัยว่ามันคืออะไรก็เลยไปคุยกับเพื่อนนะที่ยิงปืนเป็นมา เขาบอกว่าถ้าคิดก็อารมณ์ประมาณว่าเหมือนกับเวลาปืนยิงมันจะสั่นใช่ไหมครับไอตัวเนี้ยคือตัวที่ล็อกไว้ให้มันสั่นน้อยลง ซึ่งเพื่อนผมบอกว่าถ้าเกิดให้คนถืออ่ะแขนจะหัก แต่ถ้าเป็นหุ่นยนต์ถือก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมั้งอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับกันไว้แบบนี้เนี่ย แต่นั่นแหละครับถ้าคนถือก็น่าจะแขนหักนะเพราะแรงดีดจากปืนมันเยอะโอเคครับต่ออาวุธถัดไปคือ knuckle นะซึ่งอันนี้เนี่ยโอเค อันนี้ดีมากคือปกติตอนผมใส่ให้โปตานาวาเนี่ยมันจะหล่นใช่ไหมครับ แต่ของ เจ้าอัลโต้ครับไม่หล่นครับอ่าเหมือนกับ bandai เนี่ยพอเป็นตัวหลังๆแล้วปรับมือให้ดีขึ้น ก็เลยสามารถถือ knuckle ได้โดยที่ไม่หลุดมือนะครับ จุดนี้คือดีมากๆ ผมชอบมากๆเลย หรือจะบอกว่าตัวโพต้าโนวาของมันติด bug ก็ไม่รู้นะครับอ่า นี่นะครับ แล้วก็เบครับสามารถเสียบเข้าที่รูข้างหลังตรงเอวได้นะเหมือนกำลังเก็บไว้อยู่ นี่ข้อดีครับแบบพอถึงสนามรบปุ๊บก็กระโดดลงมา แล้วก็ปล่อยเบลงจุ๊บแบบนี้นะครับอ่าเหมือนกับเวลาดูในหนังหุ่นยนต์เลยนะ เพราะงั้นเจ้านี่ครับถือเป็นหุ่นหนึ่งตัวที่ ยอดเยี่ยมออกแบบดีมี mono eye นะครับ แล้วก็โอเคแหละยิงปืนแม่นนะครับ เพราะว่ามีตัวป้องกันการล็อกเนอะจุดขยับดีครับแลกกับจุดขยับไหล่ที่เสียไปนิดนึง แล้วก็หน้าพายใต้หน้ากากครับถือว่าเท่มากเลย และแน่นอนครับมีรูเต็มตัวให้เสียบนู่นเสียบนี่แต่ไปหมดนะครับ อ่าโอเคครับผมซึ่งแน่นอนว่าอัลโต้ของเราครับมันไม่จบแค่วิดีโอเดียวแน่นอนเนอะเดี๋ยววิดีโอถัดๆไปครับเราจะนำ part เสริมต่างๆครับที่ผมได้มาในวันนั้นนะมาติดให้กับตัวอัลโต้ตัวนี้ครับเพื่อดูว่าพออัลโต้ของเราติดอาวุธแล้วเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับจะเท่ขนาดไหนจะกลายเป็นแบบหุ่นรบพิเศษเลยหรือเปล่านะครับอ่าเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ครับใครที่ชอบอัลโต้จาก สามสิบ เอ็ม นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย